สวัสดีตอนเช้าจ้า พี่น้องจ้าเจอกับยายตาพาเลาะ channel หรือช่องน้องจัสมินพาเพลินเนาะค่ะเนาะช่องครอบครัวค่ะ ฝนตกเด้อค่ะเด้อเบื้องฟ้าเบื้องฟ้า เบื้องฟ้าเบื้องฟ้าไปใส่ไม่ได้ค่ะ สำหรับพี่น้องผู้เป็นว่า คือว่าเอาหญ้าตั๊กแตนมาปลูกเอามาปลูกเด้อค่ะเด้อปลูกแล้วกำลังสวยจ้ะ งัดมาตาบ้านพอปูพอปูแล้วมีหลายๆอยู่ในหัวว้ายแมวมาทำร้ายร่างกายผักค่อย เบิ่งเด้อค่ะ แมวมาขวด ทำธุระส่วนตัวนี่ค่ะ มาปลูกเด้อค่ะเด้อ นี่กำลังงามค่ะกำลังงามกำลังใหญ่เนาะค่ะเนาะ ปีหน้าฟ้าไม้นี่ขันมีไนโลนลงขันมีบุญก็คือที่เป็นดอกให้มีไนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อ่ะนะ เป็นอันเก็บเอาต้นน้อย เก็บเอาต้นน้อยอยู่บ้านพ่อปู่มา กุหลาบ สวยๆจ้ะ กุหลาบกำลังบานแล้ว กำลังแลกเกม เฮ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องค่ะหอมหอมเด้อ ปลูกไว้พันธุ์สีแดงพันแดดสมอเล่ พันธุ์สีแดงอยู่ทางนั้นตายซ้ำเพราะมันตายทั้งแต่ดอกมันยังอยู่ห้องบ่มันหังบ่พันได้ปง แหนงปีนี่ พี่น้องค่ะสิพาไปเก็บกระเทียมเอ้ยในกระเทียมจากฝั่งนั้นพอเก็บแล้วค่ะค่ะสตรอเบอรี่ก็เก็บน้ำบ่ทัน คนกินกินน้ำไม่ทัน นั่นล่มแล้วในระนาด ลมฝนตกมาสองมือ ตัดเล็บให้ปูแล้วแล้ว เมียนบ้านเมียนเฮียนค่ะ นี่ ข้าวเดียวแตกเด้อค่ะเด้อ งามได้แป๊บเดียว ก็ล่วงโรยลาเนาะค่ะเนาะ สังขารคือกันละกับคน จากสาวก็เป็น วัยกลางคนจากวัยกลางคนก็จะเป็นแก่เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไม้นี่เด้อค่ะเด้อ อุ้ยหญ้าตั๊กแตนนี่ ฉีดวัคซีนแล้วก็ พยายามทนุถนอมร่างกายบ่ค่อยได้ไปใส่ค่ะ ไปกับไปเทละคราวก็กลับมา ไม่อยากหักโหมนะคะนะ เพราะว่ายังไม่อยู่ตัวเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ว่าแม่นหน่อยๆเด้อค่ะ มองเดียวนี่ก็เลย ไม่ใช่น้อยๆนะคะ จักแม่นยังแน่ดอกเนี่ย หญ้าตั๊กแตนโอ้ยหญ้าตั๊กแตนพะนะ ว่าสิว่านะ หญ้ากับแก้ นี่ค่ะ ปล่อยให้โลนมาหลายปีละ ปีที่แล้วก็เก็บไว้อยู่เด้ หังบ่ได้เมีย ปีนี้ก็ขีดเข็มซองแล้วก็รออีกหกเดือนเด้อค่ะเด้อจังสิได้กลับ เมืองไทยเฮาเป็นตะลิตนเนาะ น้องเปิ้นโทรมากะ โรงเรียนปิดอีกแล้วให้กาฬสินธุ์ ฝนก็สิตกแล้วค่ะลมอื้อๆมาแล้ว ลูกสมุนก็หยอกกันสวดๆอยู่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ข่อยก็เต็ม กินน้ำก็บ่ทัน นี่ค่ะ สุกเต็มที่แล้วโอ้ตายตายตายขอโทษค่ะหัวสั่นหัวคอนก็แงกเลย เสาดึงแล้วพี่น้องสีหัวสักหัวเสียบ หักเอา อันนี้จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะนะ บ่ได้มีเวลาไปจอบนั่นจอบนี่เด้อค่ะ ยากหลาย เสาร์อาทิตย์ก็อยากไปตกปลาไว้ได้กินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่มาสามสี่ปีแล้วเด้ปลาซาบะ อันน่ะบ่ได้มาสุปีเด้อค่ะ มาอยู่แต่ก็บ่หลาย บางปีสิหลายเป็นตาหน่ายตกได้มื้อละ สองร้อยสามร้อยเนาะค่ะเนาะ บางปีนี่ บ่มีมามากันหน่อยเฮาไปบ่ทันผู้เขาเจ้าอยู่ใกล้เฮาก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ปีนี้มาก็เลยพยายาม จะตกปลาไว้แต่กินน้ำค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินปลา ไว้แต่เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นไว้ถ้าอบไว้ถ้าย่างแซ่บเหมือดเนาะปลาซาบะพี่น้องค่ะ แล้วก็อยู่ได้นานในช่องฟิตด้วยค่ะเด้ออยู่เป็นปีก็บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า แต่ว่าปลาตัวอื่นที่ตกแรกๆนะอยู่โดนบ่แซ่บอยู่โดนแล้วเนื้อสิพุย เพราะว่าเนื้อเขามัน นี่ค่ะ มันนี่ก็คือสิได้ โลดแน่ได้แน่ก็อยู่ในสวนนี่แหละค่ะบ่ไปใส่ไหนมันก็เลย เอาหมดสุไหนเลยในสวนก็สิบ่มี พันโตมีอยู่ดอกต้นเก่ามันนี่ แต่ต้นน้อยมันก็สิเอ้าไม่ยังคือ ใกล้โพดติ อืม อืม อืมอืม ฝนตกมาแล้ว จักน้อยเห็ดเพิ่งกระสวดละค่ะ ฝนบ่ตกแห้งไรก็บ่อยากเข้าป่าเด้อพี่น้องค่ะ ฉีดวัคซีนมาใหม่ซะละ พี่น้องว่าคือว่าไปจอบเห็ดแน่มันก็ บ่ดีปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาของก็ฉีดวัคซีนมา ไปเป็นลมเป็นแรงอยู่ในป่าผู้เดียวเฮ็ดจั่งใดร่างกายเฮาทันได้ปรับสภาพได้ ให้ปรับสภาพได้แม่นไปผู้เดียวก็ บ่เป็นหยังค่ะ เอ้ย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วจะได้แลนป่ากัน ฝนหยุดจังสิได้มาเก็บไหมพี่น้องค่ะ ยังบ่หลายดอก ฝนลินมาแล้ว ฝนลินมาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ฝนมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ กระโมยบาน เอาปากสาบะออกมาไว้ แม่ไปเก็บอัน ในกระเทียม จังไดมา ลักกินของกัน ฮะ ข่อยสิเอาไปเฮ็ดกับข้าวแหม ป้าเจ้าข่อยก็สิไปต้มให้เจ้าอยู่แหม เจ้าสมาสิมาแห่นของข่อยฮะนะ ฮะ เจ้าคือสิมาแห่นของข่อยฮะนะ ฮะ บักขี้ดื้อใหญ่ บักขี้ดื้อใหญ่มันเย็นดิลูกนี่มันเย็นนี่มันเป็นน้ำแข็งยังไงสิแห่นได้ ถือกินซื่อๆก็ อยากติลูกเดี๋ยวไปต้มให้เนาะ